ที่ทำตัวน่ารัก มันก็เป็นกับเธอแค่คนเดียวคำพูดแบบเนี้ย มีไว้พูดกับเธอแค่คนเดียว Girl I just can't keep my cool แบบว่ายังไงคะอยากกินอะไรคะเหนื่อยไหม baby My boo Miss you Love you baby กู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  Can't keep my cool when I'm with you I got your back mumu mumu ตอนนี้มันก็เขียนมาจากแบบเราคิดว่าแบบเอ๊ะถ้าเป็นแฟนกันแล้วเราจะพูดเสียงสองกันอ่ะ เขาจะพูดกันยังไงอะไรเงี้ยก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่คบกับเพื่อนคนหนึ่งอะไรเงี้ยตอนนั้นเขาก็จะพูด เสียงสองกันแบบ อะไรเงี้ยครับครับผม
เออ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 เราก็จำได้เขาก็จะแบบเป็นแนวที่เขาแบบนิยมใช้กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็เลยเอามาใช้อ๋ออันนี้ก็คือเป็นไอเดียของเราเลยที่ใส่เข้าไปในเพลงนี้ด้วย
ผมก็เลยเอาตรงนั้นมาเขียน ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับซึ่งมันเป็น คือมันเป็นคำพูดที่แบบเราจำได้เลยเวลาที่เพื่อนพูดกับแฟนเขาอะไรเงี้ยซึ่งมันก็
อืมอืม
relate กับคอนเซปต์ของเราที่แบบว่าเหมือนเราเป็นบุคคลที่สามแล้วมองคนเล่นที่แบบเป็นแฟนกันเล่นกันเราก็จะมีความแบบ
เออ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 
อืมอืมอืมอะไรเงี้ย
อืม พี่ก็รู้สึกอย่างนั้นกับคู่เรา
เอ้ยขอบคุณนะเอ้ยขอบคุณเอ้ยขอบคุณครับก็
<laughs> น่ารัก
ขอบคุณ